โอ้ย วัน คุณนายคุณนายตู้ทองเคลื่อนที่แล้วเนี่ย เออ แล้วคักกันเนาะ
มันไม่ไม่อวดว่าสั่นก็บ่กล้าถ่าย
จำ จำกันบ่ได้บ่ เฒ่าแล้วเนาะ ปาด อืม อันนี้ก็ เพื่อนเก่าเมื่อครั้งก่อน <laughs> อืม
บ้านเก่า
อันนี้ก็ F เอฟ ซี สามารถได้กินข้าว สามารถ เอฟ ซี ได้เด้
บ้านเขากูซื้อมาสามเมตรกูก็ตัดได้สามตัว
ทุกคนเขาว่าพ่อเลย แล้วผับเบิ่งแล้ว
นั่นแหละ
มันเป็นยังสี่มันเป็นยังสี่ ใช่เหรอทาง
กูซื้อผ้าไหมอิตาลีน่ะมาสามเมตร
กินและบอก
กูตัดได้อันสามตัวมึงไปเบิ่งเสื้อผู้ไทยสีดำอยู่ร้านกูน่ะ แล้วมันได้เหลือไปอีกตัวเนาะตัวไส้น้อยอีกตัวหนึ่ง
นี่เด้เข้าหน้ามาแล้วนั่น
แล้วบัก บักว่อนในทางไหนว่อน
พ่อไปเกี่ยวเข่า
เกี่ยวเขาอืม
เกี่ยวเข่าอันอันเรามาที่เอารถกับของไปใส่เข่าให้ให้เจ้า
อืม
แถมรถเกี่ยว ของมีรถ
เกี่ยวซื้อรถเกี่ยวบ่
บ่อันรถซุ่มน้องซุ่มหยังหมู่พี่น้องกันนะ
อืม
เจ้าของมันซื้อรถปิกอัพก็เสียนก็ได้ซื้อรถปิกอัพอันไหนแก่หยาให้งัวแก่หยัง รถคันใหม่นะเอาจอดไว้ที่ไหน
<laughs>
มาไอ้โอดมาหอดจะม่งนี่
เออ มาแต่มื้อวานนี่
เอาสมอง
เออทอดตีสามมื้อวานนี่
โอ้จะมาเอาเพื่ออะไรลูกบอก
ว่ากับกับบักสุวรรณสองสองคน
บอก
หลาน
เจ้ามันยังไข่นอกจาก
อืม อืม
ชอบแบบแบบว่าไผตายก็ได้
อืมโอ้ยคนบ่มีเมียเนาะ
<laughs> เอาแม่อดไปกิน
ไปกินข้าว กินแล้วกินแล้ว
โอ้ย
เนี่ย
มาถ่ายอิหยังเนี่ยสิ
ไทย
กล้องเจ้าแตกเด้อ
เอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นให้ให้หาแต่ผู้บ่าวให้เด้อเนี่ย
หาผู้บ่าวให้เด้อ
หาผู้บ่าวให้เพิ่นแหน่เนี่ย
เด้อ
เออ
หาโลดเอาว่า หาผู้บ่าวให้เด้อเอา
เออ
พระมาแล้ว
ไอ้ล่ะพระมาแล้วครับ พระเพิ่นก็มาแล้ว
สิบอกเพิ่นไว้
เตียง
กินข้าวกินน้ำกัน
แม่นเลย กินกินกิน ข้าวกิน เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว กินได้ก่อนว่า ต่างก่อนกับผมเขาเจ้าเลย
เอ๊ะก็ใจเย็นๆ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวซ่อนเขามาแล้ว พระมันก็มาแล้วพระคนที่หาหลวงเพื่อเขาอยู่ดี ทาดอกไม่โดนดอกข้าวเดียว นี่อีกวัดหนึ่งอยู่
ข้าวเหนียวเอาบ่
เขาเจ้าเขาจานอยู่
นี่เด็ดจานมาแล้ว ตำบักหุ่งเหลือตำบัก อ่ากินข้าวเจ้าที่นี่
เอาเลยครับ นี่ก็เป็นการเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเฮาครับมื้อนี้ กินข้าวกินน้ำกัน อย่าลืม
คือไทยโดนจ้ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งช่อง ลุงอานนท์คนกาฬสินธุ์นะครับเด้อช่อง YouTube ช่อง YouTube ลุงอานนท์คนกาฬสินธุ์ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้นำแน่ ที่ได้เฮ็ดคลิป ดีๆ อันนี้ก็ยัง ทดสอบคลิปไป YouTube มือใหม่ ขอบคุณครับ ที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้นำเด้อครับเด้อ ถ่ายรูปกับมือสั่นนะครับ นี่ครับ เอ้ยรอแต่ว่า หลานชายรอได้เนี่ย แต่ว่าขี่เมาจังหน่อยเท่านั้นแหละ <laughs> โอ้ยเขียน เบิ้งเบิ้งหวยตัวใดน้องงวดนี่
โอ้ยาได้น่ะยาได้
ไอ้โหสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนลูกชาย อ่านมาดีลุงหนึ่ง
สวัสดีครับ นี่พระคนกับมาเนาะครับเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้ซ่องซ่องพ่อใหญ่ลุงอานนท์คนกาฬสินธุ์นะครับเด้อ เอาเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้น้ำแน่ อืม ขอบคุณครับ